ร่มเย็น บำเพ็ญภาวนา นำพา ให้จิต ผ่องใส กุศลบังเกิด เปิดทางก้าวไกล ว่างเว้นคราใด กอบไว้ ในควร ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ ห้านาฬิกาหนึ่งนาทีโดยประมาณ สำหรับเช้าวันนี้นั้นเป็นเช้าของวันอังคารที่สี่ เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบสอง ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง โดยเฉพาะวันนี้นั้นก็ถือว่าเป็นวันปลงผมเลย ก็ได้มีโอกาส ได้ทำหน้าที่ ในการที่เรานั้นได้เสกสรรในเรื่องราวต่างๆอีกมากมี งั้นเวลาที่เราเหลืออยู่ในชาติภพนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราสืบไป ภารกิจก็หลากหลาย ก็ทำไป พอเราเลือกแล้วในเส้นทางเดินในเส้นทางนี้มันญาติโยมเองก็เช่นเดียวกันทุกคนต่างมีหน้าที่ ก็ทำหน้าที่ รู้จักในการเสกสรรให้มีความสุขในชีวิตหนึ่งนะ เกิดมาทั้งทีก็ฝากดีไว้ให้ทัน นั้นสิ่งใดที่เราทำไว้นั้นเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์คุณโยมเนี่ยถ้าเราฝากไว้ได้ทันก็เป็นคุณูปการสืบไป เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกลงมาหลั่งไหลแต่เราเองก็มีอุปกรณ์นะเมื่อวานจัดซื้อ ท่อซิ่งนะท่อพญานาคซิ่งพร้อมอุปกรณ์ในเรื่องของการสูบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วก็เลย ไม่หนักใจนะพอเช้ามาก็สูบออกนะจะรอรับอรุณวันใหม่ก็ ทีมงานก็จะมาสูบออกจากสระอีกนะมันก็เป็นอย่างนี้ เมื่อวานเราเตรียมงานในเรื่องของการรองรับน้ำฝนอยู่แล้วอุปกรณ์เราครบครัน ตกลงมาเจิงนองท่วมพื้นปฐพีในเขตพื้นที่นะ เราก็ต้องระบายน้ำออกอย่างนี้คุณโยมก็ต้องสู้กันไปจนกว่าจะหมดฤดูกาล งานฤดูฝนก็ต้องเตรียมความพร้อมอย่างเดียวจะไปห้ามฟ้าห้ามฝนจะไปบนบานศาลกล่าวมันก็ไม่ใช่นะ ไปอ้อนวอนบอกเทพเทวาพอแล้วพอแล้วแหม เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะมนุษย์อะไรนะพอแล้งก็อยากจะได้น้ำพอมีน้ำก็อยากจะได้ความแล้งอ่ะเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นเป็นยังไงก็เป็นไปตามธรรมชาติที่จัดสรรเราก็เตรียมความพร้อมในการป้องกัน และอุปกรณ์ที่เรามีนั้นก็ครบครันก็เพียงพอที่เราจะดูแล อันนี้ก็โมทนาบุญกับญาติโยมด้วยนะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าเมื่อวานเราก็ไปจัดสร้าง จัดซื้อกันไว้นะยิ่งขาดอยู่อีก สองพันห้าร้อย บาทนะ ยังไงก็ฝากญาติโยมเผื่อมี ใครที่มีความสามารถมีความพร้อมในเรื่องของกำลังทรัพย์ที่จะร่วมบุญในส่วนของท่อพญานาค ก็แจ้งความประสงค์ได้ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ก็อีก สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นก็จะได้อุ่นใจ เพราะอุปกรณ์ทั้งหลายเราก็มีเตรียมไว้เพื่องานนี้ งั้นอย่าไปคิดว่าเอ้าแล้วนะพอหมดฝนแล้วจะทำอย่างไรซื้อมาแล้วแหมเดี๋ยวจะเสียดายทิ้งไว้อีกเป็นปีเปล่านะคุณโยม พอแล้งเราก็กลับฝั่ง เนี่ยพอตอนฝนหนักเราก็กลับมาอยู่ฝั่งนี้เอาท่อมาจุ่มอยู่ในสระนะ แล้วก็สูบน้ำออกแต่พอแล้งก็กลับฝั่งเอาท่อไปจุ่มอยู่ฝั่งลำรางแล้วก็สูบน้ำเข้านะก็เป็นอย่างนี้ งั้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งปีนะคุณโยมอย่าไปคิดว่าโอ้ใช้แค่ฤดูกาลเดียวไม่ใช่ อยู่ที่เรานะบริหารจัดการฉันก็ นะจัดซื้อจัดสร้างมาไว้ก็เพื่อใช้ประโยชน์แล้วก็ คุ้มค่า นั่นก็โมทนาบุญกับญาติโยมนะทุกท่านที่ได้มีโอกาสในการได้ร่วมบุญญาตามที่เรานั้นได้ตั้งเจตนาในการสร้างไว้เพื่อใช้งานในการนี้ นั้นสิ่งใดที่เรามีโอกาสร่วมด้วยช่วยกันก็เป็นบุญทั้งนั้นคุณโยมของทุกอย่างที่เราซื้อหาเนี่ยใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ งั้นถ้าเกิดว่าญาติโยมกำลังพร้อมนะกำลังมีก็ยินดีนะ มาร่วมด้วยช่วยกัน นอกเหนือจากนั้นแล้ววันนี้ก็เป็นการได้จัดภูมิทัศน์ใน ในเรื่องของการปูหญ้าแล้วก็จัดเตรียมในเรื่องของงานเพดานทั้งหลาย งานฝ้าสำหรับใส่ในปกที่เราค้างไว้นะคือจริงๆงานปกเนี่ยก็รอจบนะคือช่างเขาเพิ่งว่างให้นะรอมาเดือนหนึ่ง นะก็เป็นการจบงานนั่นก็คือการใส่ฝ้าเพดานนะของทั้งหกหลัง เพื่อที่จะได้ป้องกันนกไปทำรังนะสมัยก่อนเขาไม่มีฝ้าหรอกนกไปทำรังเละหมดเลยโยม แป๊บเดียวมันก็ไปแล้วนกนะมีคือมีขอบมีหัวเสามีอะไรตรงไหนมันก็ไปทำรัง เป็นอย่างนั้นแต่พอเรามีฝ้ากั้นทั้งหมดทั้งหมดเรียบร้อยนั้นก็ทำรังไม่ได้ก็ผูกเชือก แขวนกลดเดี๋ยวฤดูหนาวก็จะลงกลดแหละ เป็นความตั้งใจ คือคนเราคุณโยมเราจะมาอยู่กับเรื่องของ ก่อสร้างหาเงินทำเรื่องของการที่เราจะสร้างแต่สิ่งต่างๆอยู่ร่ำไปมันก็คงไม่ใช่วิสัยนะ นะของผู้มีความมุ่งมั่นในการเอามรรคเอาผลนะในการมีความเพียรในการปฏิบัติธรรม ว่าต้องมีเวลาในการที่จะจัดสรรตนเองบ้าง เนี่ยนั้นจึงยกคำกรมประพันธ์ไว้ว่าร่มเย็นบำเพ็ญภาวนา นำพาให้จิตผ่องใสกุศลบังเกิดเปิดทางก้าวไกล ว่างเว้นคราใดเนี่ยกอบไว้ในขวดนั้นคนเรามันต้องมีเวลาของตนเองในการที่จะนะหลีกเร้นภาวนาบ้าง เราก็ต้องเตรียมการของเราไว้ให้พร้อมคุณโยมนะเราไม่ใช่ตัวเราเจ้าของอย่างเดียวนะ นะพระสงฆ์เอ่ยวาสกเอ่ยเนี่ยที่ท่านว่างเว้นเนี่ยเดี๋ยวท่านก็ทยอยพอฤดูหนาวทีนี้เขาก็จะเริ่มคิดถึงการปฏิบัติธรรมแล้ว เพราะว่าฤดูฝนเขาก็รู้อยู่แล้วเป็นช่วงเขตพระสงฆ์จำพรรษาพอหมดฤดูกาลแล้วก็ เริ่มเข้าสู่หนาวเนี่ยญาติโยมก็จะเริ่มพิจารณาเห็นสมควรแก่เวลาเออมามามา เราก็เจอกันมาปฏิบัติธรรมกัน เพราะว่ามันปลายปีด้วยคุณโยมบางที่เขาก็ถือว่าเอาได้พักร้อนนะ บางที่ก็อ้าวได้ เนี่ยมีโอกาสในการได้ใช้วันของตัวเองตลอดทั้งปีมันจะมีหลายวันหยุดใช่ไหม เขาก็มาเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมให้จิตผ่องใส รายการรัศมีธรรมมันก็จัดในเดือนหน้า <coughs> ให้หนาวซะให้สบายใจ แล้วก็มาปฏิบัติกันไปจะมากจะน้อยเรื่องจำนวนเราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ว่างเว้นคราใดก็มาร่วมด้วยช่วยกัน คือเอาจิตเอาใจของเราเนี่ยมาเข้าสู่ทางธรรมบ้างนะ หาเงินมาทั้งปีแล้วคุณโยมลองดูสิเนี่ยบางคนโอ้ตื่นแต่เช้าหาแต่เงินทำแต่งาน พอถึงเวลาเนี่ยสิ้นปีเออมีเวลาก็มาปฏิบัติสักสามวันห้าวันบ้างนะ ให้มันเกิดความสุขีในวิสัย แล้วก็ปีหน้าเองก็จะได้เริ่มต้นในปีใหม่ นะลุยกันต่อไปถ้าลมหายใจเรายังมี งั้นร่มเย็นบำเพ็ญภาวนาเนี่ยมันเป็นเวลานะที่เราจะต้องหาจัดสรรเวลาของตัวเองบ้าง ในการนี้พระเองก็เหมือนกันในออกพรรษาแล้วก็เออมีโอกาส อย่างเดือนหน้าเราก็ตระเตรียมในเรื่องของงานปฏิบัติธรรม งานก่อสร้างต่างๆก็เว้นหมดนะเพราะว่า พอเข้าสู่เดือนธันวาเนี่ยก็จะเป็นเดือนแห่งการปฏิบัติธรรมแล้วก็ยังมีในการออกพื้นที่ มกราคมก็ไปอินเดียกัน สิบสี่ถึงสิบแปดมกราคมก็ไปอินเดียแล้วก็ดูแลในเรื่องของพื้นที่แทนครูบาอาจารย์ด้วยครูบาอาจารย์ท่านไปก่อน ท่านไปอินเดียวันที่สามสิบถึงสิบสอง สิบสามประมาณนี้นะเดือนสามสิบพฤศจิกายนนี้แล้วแล้วก็นะต้นเดือนธันวาคมท่านก็ไปสาธยาย นะเอาคนไปหนึ่งบัสเหมือนกันนะของท่านก็จัดสรร แต่ว่าในส่วนของสี่สังเวก็นะแบ่งกันไปคนละครึ่งนะท่านว่าอย่างนั้นแต่รอบของท่านนะไม่ได้ไปในรอบนี้เพราะว่ามีของเราเองในเดือนมกราคม ก็สลับกันไปนั่นไปก่อน ไปดูลู่ทางไป ประสานงานไปทำในเรื่องของนะเคลียร์ในเรื่องของเช็คนะพื้นที่ พอกลับมาเราก็จะได้รู้เออตรงนั้นเป็นอย่างนั้นตรงนี้เป็นอย่างนี้นะเพราะว่าหนึ่งปีนะคุณโยม ไม่รู้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเดี๋ยวคนที่ไปก็คนจะได้มาเล่าให้ฟังเราก็ตามไปทีหลัง ก็เป็นโอกาสนะในการได้ค้นคว้า งั้นในเรื่องของ ภารกิจภาวนาเนี่ยเมื่อเรามีเวลาเราก็ต้องจัดสรรไว้คุณโยม อย่าไปหลงไหลกับเรื่องของความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงฤทัยนะมากเกินควร งั้นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยสำหรับผู้ที่ใฝ่ ในเรื่องของความเป็นมรรคเป็นผลต้องมีศีลมีธรรมเนี่ยมันก็ต้องเอาจริงเอาจังต้องทำให้ได้ เราอย่าไปทอดทุระคุณโยมจะทอดทุระซะแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียหาย อย่าไปนึกว่ามรรคผลจะเกิดจากการก่อสร้างยิ่งใหญ่จะเกิดจากการหาสตุ้งสตางค์ร่ำไปมันไม่ใช่ทางนะ อันนั้นเป็นทางของทางโลกโลกเขานะ แต่จะไม่มีเลยมันก็ไม่ได้นะมันก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทำมากินคุณโยมเพียงแต่ว่าเราก็พยายามจัดสรรเวลาให้ญาติโยมนะ ว่าในช่วงไหนควรที่จะมีเวลา จัดสรรให้บ้างนะเพราะบางคนบางท่านเองก็มีเวลาในส่วนของการพักร้อนเหลือก็เอามาใช้ปฏิบัติธรรมได้ในส่วนนี้ เรื่องบางท่านเองก็เห็นสมควรแก่เวลาว่าเราเหนื่อยล้าทำงานหาเงินมาเป็นปีก็เออสิ้นปีสักทีก็ พักผ่อนดีกว่าไปเที่ยวเตะเตะคุณโยม ไปเที่ยวเตะเตะเสียเงินเสียทองอีกบางทีอันตรายเนี่ยอย่างช่วงนี้ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยอันตรายมีข่าว นะเรื่องรถราเรื่องรถบัสเรื่องรถตู้ทุกวัน เพราะว่า ในส่วนของนะสถานที่นั้นๆเนี่ยมันก็ลื่นไถลนะ แล้วก็ฤดูฝนด้วยนะถนนก็ไม่ใช่ว่าจะอำนวยความสะดวกให้เราปลอดภัย นะลื่นไถลกันเป็นว่าเล่นเลยนะอันนี้ก็อันตรายต้องระวังแต่พอหมดฝนไปแล้วทีนี้เขาก็ปรับปรุงในเรื่องของพื้นที่ ฤดูหนาวอย่างนี้เขาก็ถือว่าเอาละ นะเราก็ต้องหาจุดที่เราสามารถที่จะสงบร่มเย็นได้บางคนก็ก็ วางแผนชีวิตนะในบั้นปลายเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติขวนขวายเอามรรคเอาผลไป นะเราก็ชวนกัน งั้นที่เราสร้างวัดสร้างวาเนี่ยก็สร้างเพื่อญาติโยม ปูทางให้เรานั้นได้ไปสู่ทางสว่างไสว อย่างน้อยก็เป็นทางสวรรค์ละเอา เป็นที่ไปเหนือไปกว่านั้นก็ไปสู่มรรคผลนิพพาน งั้นพอร่มเย็นบำเพ็ญภาวนานำพาให้จิตผ่องใสคือจิตของเราเนี่ยมันโอ้โหรับสภาพมาไม่รู้อะไรต่ออะไร ถ้ามันมีโยมทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นโยมที่สนิทชิดเชื้อทั้งหลายก็จะบอกเออเรื่องใดที่เรา ทำแล้วมีความสุขใจทำแล้วมันมีความสงบเออก็ทำไปให้เต็มที่ เรื่องใดที่เราไปคิดไปทำไปปรุงไปแต่งไปพูดไปจาพาทีเนี่ยบางทีก็ขอให้บอกอย่าพูดเลยนะเว้นไว้ละไว้เลิกอย่าไปคิดเรื่องพวกนี้ ถ้าเขาฟังก็ดี เนี่ยเราก็สุขใจแต่ถ้าเขาไม่ฟังเราก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่าบางทีเนี่ย ถามว่าคนเรายังมีอัตตายังมีความดื้อนะ มันก็เป็นไปตามปกติของวิสัยไอ้จะไม่ดื้อเลยมันก็จะแปลกๆนะเนี่ยเพราะความดื้อเนี่ยสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมากเหนือกว่าใครคุณโยม หมออย่างหนึ่งครูอย่างหนึ่งพระอย่างหนึ่งผู้ปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งในความดื้อมันไม่น้อยกว่าใครเลยคุณโยม อย่าบอกซ้ายไปขวานะบอกหน้าถอยหลังนั่นเป็นอย่างนั้น ดังนั้นในเรื่องความดื้อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องคุยกัน ว่าเออถ้ายอมกันได้มันต้องยอมให้เป็นเย็นให้ได้นะ แล้วมันก็จะอยู่กันไปยาวนานนั้นมันต้อง ละบ้างวางบ้างแล้วก็สงบบ้างเพราะว่าเวลาที่จะมีความสุขนั้นมันเหลืออยู่สักเท่าไหร่ใช่ไหม บางคนทะเลาะกันทั้งปีคุณโยม <coughs> ไม่รู้อะไรต่ออะไร นะมันก็เป็นเรื่องที่นะก็เกิดความขุ่นเคืองในหัวใจงั้นเราต้องวางให้หมด นะวางให้หมด พอวางให้หมดซะแล้วมันจะได้เจอทางสว่างไสวเพราะของที่ดีจริงๆเนี่ยมันมีอยู่อีกยาวไกลที่เราจะเดินไปพบได้ทั้งเส้นทาง นั้นเส้นทางธรรมเนี่ยที่เป็นบรมสุขเนี่ยมันมีรออยู่แล้วเนี่ยบางคนปิติในบุญนะอย่างทอดกฐินเนี่ยตอนนี้เราเห็นงานบุญกฐินจะจบลงแหละอีกวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายเขตบุญ กฐินบางท่านก็ตอนนั้นบางท่านก็ตอนนี้นะ เรื่องกฐินก็เป็นเรื่องที่เราได้สังเกตเห็นได้นะวัดบางวัดเนี่ยอย่างล่าสุดในวัดที่เราไปเยี่ยมชมกันมาเนี่ยวัดที่ใหญ่เนี่ยวัดที่เขาสร้างเป็นพันๆล้านนะนะกฐินก็ได้ร้อยกว่าล้าน แต่ร้อยกว่าล้านเขาก็เหมือนกับว่าเขาต้องใช้พันบาท แต่เขาได้ร้อยบาทคุณโยมนึกภาพ <coughs> เนี่ยก็ต้องหาอีกต่อไป อย่าไปนึกโอ้ตัวเลขร้อยกว่าล้านแบบว่าตัวเลขที่เก็บนิ่งเอาไปใช้อย่างสุขใจเปล่ามันมีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายก็ยอมเขาจึงได้มา คือถ้าเราสร้างของ หนึ่งพัน บาท แต่เราได้ร้อยบาทเราต้องหายเก้าร้อยนะโยมนึกภาพมันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราสร้างของร้อยบาทเราได้ร้อยบาทพอดีเอออย่างนี้มันก็คุ้มค่า อย่างเนี้ย นั้นในเรื่องของการที่เราเห็นตัวเลขเนี่ยต่างๆนานามันเป็นตัวเลขที่เขาก็ต้องหาเพื่อที่จะต้องใช้นะเป็นเรื่องคู่กัน นั้นในเรื่องของภารกิจบุญต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปตามธรรมชาตินะเจ้าภาพมีมากนะท่านก็ช่วยกันเสกสรร นะบารมีของนะผู้เป็นเจ้าวาดสมภารเจ้าวัดท่านก็ดูแลนะคนก็ขึ้นนะนะ ก็เกื้อกูลกันมันก็เป็นอย่างนั้นนะแต่มันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดนะว่าโอ้กฐินมากกฐินน้อยแล้วก็จะแปลว่าบารมีมากบารมีน้อยไม่ใช่งั้น มันมีวิสัยของมัน นะมันมีเหตุปัจจัยของมันฉะนั้นมันเป็นเรื่องของวัดวารามเขานะแต่ละวัดที่ญาติโยมก็มันเป็นเรื่องของโยมนะ เขาอยากจะสร้างวัดสร้างวาเขาก็หามาสร้างมันไม่ใช่เรื่องของพระนะว่าพระจะต้องเป็นนนขนขวายหา นะพระก็อยู่เฉยๆนะลอยมาจากนภาอากาศ ทีนี้ไอ้เรื่องลอยมาจากนภาอากาศก็ขำๆนะมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งเยอะไม่รู้วัดไหนนะพระยังไม่ได้เข้าไปอ่าน แต่ก็ขำๆดีนะทีก็น่ารักเหมือนกันนะพระก็นั่งล้อมกัน อ่าเขาก็บอกผ้านี้ดุดลอยมาทางนภาอากาศโยนโครมลงมากลางวงพระเลยก็ยอมดีไม่วงแตกนะเขาก็คงจะเห็นเป็นคำพูดอย่างนี้ก็เลยเอาคำพูดเหล่านี้มาใช้เป็นผ้าโยนไปเลยผ้ากฐินนั่นแหละเจ้าภาพก็ถือกล่าวเสร็จโยนโครม นะจริงๆมันก็ขำๆมันให้อย่าไปคิดเยอะ <coughs> แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่นะ วางใส่ดีนะประเคนใส่ถูกองค์ประเคนซึ่งเขาไม่ได้ประเคนให้กับองค์ที่ครองนะโยมเขาเอาไปตั้งไว้องค์ที่เป็นองค์กล่าวอุปโลกนะวางบนพานให้งดงามเรียบร้อยกราบให้ดีเชียวการถวายของพระสงฆ์เนี่ยต้องถวายด้วยความประณีตนะ นั้นโยนโครมนะอย่างนี้มันก็ผิดไปใส่นะ แต่ก็วงกับแตกนะดีว่าไม่หล่นลงมาทำกลางหมู่สงฆ์ของจริงโยมลงมันตักกันแล้วไป ลงบนหัวแล้วก็บานตะไทยวุ่นวายกันแน่ อันนี้ก็โยนกันลงมาจริงๆเลยนะเห็นคลิปแล้วก็ขำๆดี แต่ของจริงเขาก็มีการวางให้เรียบร้อยงดงามกันอย่างพิธีทอดกฐินมันเป็นพิธีแห่งความงดงามความเรียบร้อยทั้งการเปล่งวาจาการกล่าวต้องทำจิตให้มันพร้อม นะให้คุ้มค่า งั้นในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าไม่รู้หรอกนะว่าพระสงฆ์รูปใดที่จะเป็นองค์ครองแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการพิจารณาเป็นท่ามกลางหมู่สงฆ์นะก็เป็นอย่างนั้น เรื่องการสร้างวัดสร้างวาเรื่องการอำนวยความสะดวกในการที่จะเติมเต็มกันนั่นก็เป็นเรื่องของญาติโยมเช่นเดียวกัน นะพระสงฆ์เราก็ได้แต่ประชาสัมพันธ์เล่าถึงวัน แล้วก็เล่าถึงเรื่องวัตถุประสงค์เท่านั้น เออปีนี้จะทำอะไร นะทอดวันไหนนะแล้วก็ดำเนินการไปก็แค่นี้ งั้นหน้าที่ของญาติโยมเองท่านก็รู้ดีว่าท่านจะต้องนะขวนขวายนะสามัคคีกันในรูปแบบไหน พอถึงที่สุดแล้วมันก็ได้รู้กำลังของเราเอง คนเราถ้ารู้กำลังของเราเองมันจะง่ายกว่าเดียวในการที่จะเดินหน้าต่อไป ถ้าเราไม่รู้กำลังของเราเราจะวุ่นวายนะเราจะดิ้นรนขวนขวายร้อนรุ่นเรียกว่าร้อนรุ่มแล้วก็ร้อนรนอยู่มากมายเพราะว่านะมันดันนะเรียกว่าดันทุรังนะ ก็จะเหนื่อยล้าคุณโยมถ้าเป็นอย่างนั้นนะนะ งั้นของจริงมันต้องร่มเย็นนะเป็นสุขบุญมันต้องเกิดความร่มเย็นโยมก็ต้องร่มเย็นนะทำบุญแล้วก็ต้องมีความสุขก่อนทำก็ต้องคิดแล้วว่าเราทำไหวไหม <coughs> ขณะทำก็ต้องมีความสุขใจ และหลังทำไปแล้วก็ต้องมีความอิ่มใจ ไม่เสียดายในทรัพย์เหล่านั้น พอเราทำให้ด้วยความบริสุทธิ์เนี่ย บุญก็เป็นกำลัง ตัวเราเองยามอยู่ยังเนี่ยมันก็จะลึกถึงจาคานุสติที่ตอนนั้นสละไป สภาพเองก็เหมือนกัน สร้างวัดสร้างวาพัฒนาพื้นที่มาหลายสถานที่หลายวัดจนถึงวันนี้นะ เราก็ถือว่าเราก็คุ้มค่านะถ้าตายก็ตายตาหลับนะถ้าหลับก็หลับตาตาย นั่นเราก็ตั้งเจตนาตามที่เรามีลมหายใจเราก็ต้องไขว่คว้าเอาทางมรรคทางผลด้วยนะควบคู่กัน งั้นส่วนมรรคผลก็ต้องทำคุณโยม จึงตั้งใจเดิมที่เราใช้ปรกที่ต่างจังหวัดเราไปนั่งปรกภาวนา แต่พอต่างจังหวัดซะแล้วอย่างที่ว่าเนี่ยเริ่มมีวัตถุนะเริ่มมีวัตถุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงไป นะในเรื่องพวกนี้นั้นเราก็ต้องกลับมานะทำป่าของเราเองซะ ในเมื่อเราประสงค์นี่อยากจะอยู่ป่าหลีกเร้นภาวนาเราก็ปลูกเองทำเองปรับเองให้มันเขียวขจี นะเราจึงวางระบบนะปูหญ้าวันนี้แล้วก็วางระบบน้ำนะดูแลในเรื่องของพื้นที่ทำปรกให้มันดีแล้วก็ผูกกลดก็ไปอยู่ นะภาวนาไป แล้วง่ายโดยคุณโยมเพราะว่า สถานที่อันสงบสงัดนี่แหละ จึงทำให้เกิดมรรคผลได้ มรรคผลไม่ได้อยู่กับวัตถุว่าจะต้องไปนั่งในห้องแอร์หรูหราศาลาหลังใหญ่ <coughs> หรือว่าอยู่กุฏิที่มันโอ้โหหรูหรายิ่งใหญ่ มันผ่านมาหมดแล้วคุณโยมเรื่องพวกนี้นะ คือถ้าไม่เคยอยู่ก็ค่อยว่ากันไอ้ที่เคยอยู่แล้วนั้นมันก็เฉยๆนะ มันก็ไม่ได้ขวนขวายในการที่เราอยากจะได้อย่างนั้นอีกนะ เอาแค่ว่าอยู่แบบเรียบง่ายธรรมดาอย่างเราไปดูครูบาอาจารย์ที่ท่านเอามรรคเอาผลจริงๆนะ ไม่มีอะไรคุณโยมอย่างไปเนี่ยวัดที่วารินชำราบเนี่ยเราจะเห็นกุฏิของครูบาอาจารย์ท่านเนี่ย มีแค่ความเรียบง่ายเป็นไม้แล้วก็มีแต่ถุนนะมานั่งเสวนากับญาติโยมเท่านั้นเอง อย่างของจริงครูบาอาจารย์นี่ระดับ เรียกว่าผู้ปฏิบัตินะท่านอยู่ขนาดนี้แต่เราไปเห็นโอกุฏิสิบล้านยี่สิบล้านมากบีนะที่เขารับรอง เราก็ยังนึกโอ้โหเขาก็คงจะชอบนะที่จะอยู่แบบนั้นแต่เราก็คงไม่ใช่ นั้นเราอยู่ของเราแบบเรียบง่าย สมถะอยู่ให้มันสบายๆแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งพะวงอะไรเพราะว่าถ้ามันแพงมากเนี่ย ห่วงอีกคุณโยมห่วงกุฏิ ห่วงด้วยห่วงด้วย <coughs> โอ้โหมันแพงหรูหรานี่ ทั้งห่วงทั้งห่วงอีกยึดติดอีกโอ้โหมันก็ไปกันใหญ่ นะของจริงมันต้องผ่อนคลาย อยู่ในกฎในปลกนะให้มันสบายๆนะภาวนาไปตามเวลาที่เรามี นั้นเราจึงชอบนะจึงได้ปลูกหญ้า นะปลูกป่า แล้วก็ปูหญ้าเนี่ย นะมันเกิดความเขียวขจีแล้วก็บรรยากาศแล้วก็ดูตกแต่งสะอาดสะอ้านซะทำทางลงทางเดินกันเนี่ยช่วงพรรษาที่ผ่านมันเราก็เตรียมการไว้ เดี๋ยววันนี้เขาเริ่มต้นในการทำฝ้าเพดานเนี่ยนะแล้วเราก็คิดว่าคงจะจบงานได้ภายในเร็วไวเพราะว่าเดี๋ยวพอจะเข้าหนาวแล้ว พอธันวาเราก็ชวนญาติโยมมาก็ภาวนากัน นะถ้าเป็นผู้ชายเราก็ชวนเข้ากดเดินไม่มีฝนแล้วนะ ห้องน้ำท่าเราทำไว้หมดแล้วไฟเฟยเราวางไว้หมดแล้วนะแล้วก็ดูแลกัน ก็ปฏิบัติกันไป นะฉะนั้นได้ยาวเลยนะได้ทั้งธันวามกรานู่นนะกุมภาไปจนถึงมีนา ร้อนก็ลงได้นะไม่ใช่ว่านะร้อนแล้วจะไปอยู่ร้อนยิ่งดีนะ นะร้อนจะอยู่ใต้โคนไม้นะคุณโยมนะให้ลมมันพัดไปตามธรรมชาติธรรมดาแล้วก็พิจารณาได้ นู่นนะใช้ได้ประมาณสักหกเดือนนะโดยประมาณนะแล้วพอฝนมาใหม่ค่อยว่ากัน งั้นจิตของผู้ที่ปฏิบัตินำพา ให้เกิดความผ่องใสเพราะมันวางนะมันวางมันไม่ต้องเครียดมันไม่ต้องคิดเยอะ คนเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกคุณโยมสภาพเองก็เป็นหนี้นะ <coughs> เรื่องรถตู้เนี่ยเราผ่อนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยโอ้โหเป็นหนี้นะ เราก็เครียดนะก็ทุกข์ นะคุณโยมที่ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เห็นเราก็เออเราต้องดิ้นรนต้องขวนขวายต้องแสวงหาท่านปฏิบัติเถอะนะเรื่องรถตู้เรื่องรถราเนี่ยเดี๋ยวโยมเป็นภาวนาเป็นเจ้าภาพ ส่งให้ โอ้โหคุณโยมประโยคนี้ประโยคเดียวนี่ยกภูเขาไปลูกนึงเลย นะเรื่องรถตู้เนี่ยเราก็เลยอ่ะโยม ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวส่งงวดให้ ไม่ต้องกังวลตั้งใจปฏิบัติเอามรรคเอาผลไปเรื่องหนี้สินเนี่ยก็เคลียร์ให้ในส่วนนี้ ตกแต่งภายในก็โยมท่านก็อ้าวเนี่ยนี่ส่งไปตกแต่งภายในอยู่นะเพราะว่า เตรียมความพร้อมเดี๋ยวเราจะต้องใช้สัญจรในเดือนธันวาคม เนี่ย ให้เต็มที่เพราะเดือนธันวานี่เรามีโอ้โหธรรมสัญจรเยอะเลย ในเรื่องธันวานี่แล้วก็ยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบสามนี่คุณโยม ยี่สิบสามนี้ก็ เดินทางไปงานโยมแม่ด้วยวันเกิด <coughs> เนี่ยคนนี้ท่านก็ เจ็ดสิบแล้วคุณโยมเจ็ดสิบมันก็รอแร่รอแร่นะงอแงด้วยรอแร่ด้วย หลายเรื่องเลยคุณโยมหลายโรคหลายเรื่องเนี่ยมันก็ผสมผสานกันแล้วนะ คือพอเข้าเจ็ดสิบเนี่ยเราจะให้เหมือนกับวัยสี่สิบห้าสิบมันก็คงไม่ใช่นะ ไอ้หกสิบยังพอผ่านได้นะเจ็ดสิบเนี่ยจะทะลุไปเนี่ยโอ้มันไม่ง่ายนะคุณโยมในเรื่องของสภาพขันธ์ งั้นเราก็เอาใจช่วยนะ ก็ขอให้ท่าน แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ไทร นานวันแต่ว่าไอ้เรื่องของการที่เราต้องรักษาสภาพขันธ์ก็ต้องซ่อมกันไปใช้กันไปคุณโยมนั้นเอาบุญไปเกื้อกูล พอทำบุญทำกุศลทำสิ่งดีๆมันก็เกิดความเปรมปรีนะคนเรามันก็เป็นอย่างนี้ได้ งั้นก็มีโอกาส นี่ก็จัดรถจัดลาเตรียมพร้อมไว้ นะการที่เราเดินทางนะเป็นสะพานเชื่อมใจให้ท่านนั้นฝักใฝ่ในเรื่องของการสั่งสมทางบุญเนี่ยต้องทำคุณโยม คนมีพ่อมีแม่ถ้าเกิดให้เป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่เราก็เศร้าหมองนะคุณโยม คนมีพ่อมีแม่ก็ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิไว้ ไม่เคยมีทาน ก็ชวนให้ทานไม่เคยรักษาศีลก็ชวนรักษาศีล <coughs> ไม่เคยได้มีธรรมก็ชวนฟังธรรม แล้วก็ให้วางนะสมัยก่อนท่านก็ไม่เอาเรื่องกันนะชอบจริงๆนะเรื่องหาเรื่องนั้นหาเรื่องนี้ เราเองเป็นเด็กตอนนั้นเป็นเณรน้อย <coughs> จะสอนก็ยากมากมีนะเพราะท่านดื้อนะ ก็อยากจะอย่างนั้นอยากจะอย่างนี้คนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ใช่ นะใครก็ไม่ดีไปหมดอ่ะนะพอวันนี้เนี่ยท่านเริ่มเห็นแล้ว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราไม่ต้องไปหาเรื่องใคร เพราะที่สุดแล้วเขาจะมีเรื่องของเขาเองโยมนึกภาพนะ วันนี้มีโยมที่เขาเคย เดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวนะ สุดท้ายเขาก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บเห็นทราบข่าวเป็นมะเร็งกินไปซะแล้ว เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นท่านก็เลยปลงอนิจจังว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง สมัยนั้นเยี่ยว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 อยู่ตั้งใหญ่นะ พอนานวันไปเราบอกให้วางอย่าไปถือสาอย่าไปถือโทษโกรธเคืองปล่อยไปตามธรรมดาคนเรามันมีวัยชรามันมีโรคาคือโรคโรคนะโรคาเข้ามาเบียดเบียนของมันเอง <coughs> ยังไม่ต้องทำอะไรก็ยัง <coughs> นะระบบมันจัดสรรเอง ไม่ต้องไปถือโทษโกรธเคืองใครไม่ต้องไปหาเรื่องหาราวกับใคร แต่สุดท้ายก็ก็เป็นมะเร็งไปนี่มันก็เป็นอย่างนี้ นะทรมานทรกรรมผ่าตัดโอ้วุ่นวายมากมีในชีวิตมันเป็นอย่างนี้คุณโยม นะพอถึงเวลาเนี่ยนะบั้นปลายเราจะเห็นได้ นั้นพอท่านเห็นซะแล้วท่านก็จะได้ผ่อนคลายแล้วเนี่ยสมัยก่อนโหแค้นคนนั้นเคียงชังคนนี้ลำบากมากมายวุ่นวายกับชีวิตของเราเอง ของจริงมันไม่ต้องเป็นอย่างนั้นคุณโยม อยู่มันสบายๆนะ กินให้มันอิ่มนอนให้มันหลับ นะขยับให้มันได้นะรู้จักในการที่เราจะขวนขวายสร้างบุญสร้างกุศลของเราให้เต็มที่เราทำให้เธอบุญทานการกุศลส่วนใครจะว่ายังไงก็เรื่องของเขาเราทำในเรื่องคุณงามและความดีส่วนใครจะชั่วใครจะดีไม่เรื่องของเขาหมดเลยคุณโยมอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ กว่าจะยอมได้โอ้โหคุณโยมนอนมากตัวนี้เย็นสบายนอนเปลเล่นกับหมากับแมวไป โอ้สมัยก่อนไม่ได้เลยคุณโยมเยี่ยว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 นะวัยรุ่นนะเนาะแต่คนชอบแบบนั้นแต่เราเนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโตจนใหญ่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยชอบในเรื่องการเสกสรรจะไปหาเรื่องหาราวใครที่ไหน ชอบอยู่สงบสงบคุณโยม เป็นคนชอบแบบนี้ยังบอกญาติโยมเอออย่าไปหาเรื่องหาราวอย่าไปรบกับใคร <coughs> รบกับตัวเราเองก็โอ้โหหนักอยู่แล้วนะ รบกับกิเลสในตัวเราเองนี่มันก็วุ่นวายจะไปรบกับคนนั้นคนนี้มันเสียหายก็ไม่ควร เนี่ยฉะนั้นท่านก็เลยเออวางเป็นเย็นได้ ก็เลยมีโอกาสในการได้ขวนขวายนะในการสร้างบุญสร้างกุศลในการนี้ท่านการพาพ่อพาแม่เนี่ยเข้าสู่ในทางธรรมเนี่ยมันเป็นความสุขอันเลิศล้ำนะ อันนี้เป็นความกตัญญูที่แท้จริงคือเรื่องกินเรื่องอยู่เนี่ยเราดูแลอยู่แล้วนะอุปถัมภ์อุปถัมภ์ไปตามสภาพของกำลังที่เรามี แต่เรื่องการจะพาเข้าทางธรรมอย่างนี้ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ ขึ้นชื่อว่ามิจฉาทิฏฐิคุณโยมบางคนนะพ่อแม่ด่าเก่งนะ โอ้ปากเนี่ยเป็นฟืนเป็นไฟโยมจะทำไงอ่ะ ถ้าเป็นคฤหัสถ์เนี่ยใครที่เป็นคนธรรมดานะไม่ใช่พระนะเป็นคฤหัสถ์เราเจอพ่อแม่เรารู้นี่โอ้ใครมั่งไม่รู้จักพ่อแม่ตัวเอง ด่าเก่งปากเก่งบางทีก็โอ้โหนินทาเป็นปืนเป็นไฟบางทีก็นะมีโลภะโลภะอยากได้นะบางทีก็โอ้โหยึดติดไม่รู้อะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้ตัวเองในเรื่องนี้กว่าที่จะปลดจะปลงจะปล่อยจะวางเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเดียวเขาก็มีกุศโลบาย หาพระหาเจ้ามาเทศบ้างบางทีเอาธรรมะมาเปิดกล่อมบ้างบางทีก็ต้องหาวิธีการแหละ ต่างๆนานาให้พ่อแม่ท่านผ่อนคลายจากเรื่องพวกนี้ไม่งั้นแล้วคุณโยมโอ้โหเราก็รู้ทันทีว่าท่านต้องไปคติภพเป็นทุกข์แน่นอน คือมันเป็นทุกข์จริงๆนะคุณโยม ยามที่จะวายปราณเนี่ยยังห่วงโอ้โหทั้งห่วงทั้งห่วงทั้งสารพัดสารพันบางคนด่าด่าจนตายคุณโยมบ่นจนตายเนี่ยจนขาดใจเนี่ยขนาดนั้นแล้วมันจะไปคติภพไปเป็นสุขตรงไหนใช่ไหม จิตมันเศร้าหมองนี่ นะงั้นท่านก็ต้องคอยดูแลพ่อแม่เนี่ยคนเป็นบุพการีนะ เราก็ต้องคอยนะพัดวีท่านต้องคอยดูแลท่านต้องคอยกล่อมท่าน <coughs> ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ภาพเนี่ยมีโยม โยมพ่ออุปัฏฐากนะ เช้ามาเขาก็จะต้องของขึ้นแหละ ไอ้เราบางทีโทรศัพท์คุยกันนะทิ้งจ้าเอ้ยบอกว่าใจเย็นๆเนี่ยบางทีต้องเอาน้ำเย็นเขาลูกนะ เนี่ยของมันขึ้นนี่ก็เป็นผู้บริหารนะ <coughs> นะบางทีเจอลูกน้องไม่ได้ดังใจ เราเป็นพระลูกนะพระลูกพระหลานก็บอกเอ้ยใจเย็นแหม อายุแปดสิบแล้วนะเราก็ขำๆมันบางทีต้องชวนคุยเรื่องอื่นบางทีก็ต้องให้ก็ขำๆมันนะ คือบั้นบั้นปลายนะคุณโยมนะจะไปวันไปพรุ่งไม่มีใครรู้หรอกแต่อย่าให้มันร้อนไปก็แล้วกันบางทีก็ต้อง นึกในใจเอาละนะต้องหากุศโลบายเชื่อมบุญกับท่านไปนะเป็นอย่างนั้น นะบั้นปลายชีวิตคุณโยมคนเราอยู่กันด้วยความสุขสันต์ นะอย่าไปให้เจอความโศกสันต์อย่าไปเจอความขุ่นเคืองกันแล้วมันก็ต้องหาเวลานะไปทางบุญนั้นบางทีนะ เวลาก็มาเชื่อมบุญมานะภาวนามาปฏิบัติมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาทำจิตของเราให้ผ่องใสมันมีมุมมองต่างๆที่มันเป็นมุมมองเอามรรคเอาผลใส่ไว้ ไม่งั้นเราจะมีมุมมองแต่โอ้โหความเกรี้ยวกราดนะตามใจกิเลสมันเสียหายนะ อยากได้ก็เอาซะมากเชียว ป่านนี้แล้วให้เขาบ้างนะโกรธเคืองก็เออป่านนี้ให้อภัยเขาได้แล้วนะอายุอานามมันมากแล้ว นะยึดติดก็โอ้ยป่านนี้ให้เขาไปเถอะนะผ่อนคลายไปนะปล่อยวางไปมันป่านนี้แล้ว ก็เป็นอย่างนั้นเราต้องฝึกไว้ นะทำไมฝึกตั้งแต่เนิ่นๆคุณโยมเดี๋ยวมันปุบปับมันลาโลกไปทีนี้เราฝึกไม่ทันแล้ว นะเวลาที่มันจะต้องจากโลกไปจริงๆแล้วมันกลายเป็นเรื่องของการยึดการติดกันไว้แล้วก็ทีนี้ก็กลับมาเวียนว่ายเป็นหมาเป็นแมวอีกโอ้โหคุณโยมวุ่นวายแล้วงานนี้ นะที่วัดเนี่ยเดี๋ยวก็คลอกนึงเดี๋ยวก็คลอกนึงไม่รู้อะไรต่ออะไรมากันไม่รู้สารพัดสัตว์นะ นะนั่นแสดงเขาต้องรักในสถานที่นี้อาจจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็ได้อาจจะเป็นสมภารเจ้าวัดในสมัยการก่อนก็ได้ ชอบจริงๆนะเรื่องของวัดวารามเนี่ยบางทีเรายึดติดมากมีนะ เขาไม่ได้ไปไหนนะ ตายแล้วก็กลับมาเกิดใหม่นะก็เกิดเป็นหมูสัตว์ซะมากมาย ของจริงต้องปล่อยวาง หลุดพ้นไปได้ยิ่งดีคุณโยมไปมันสบายสบายภาพเนี่ย นะเราไม่ได้มีการสร้างวัดเพื่อยึดมั่นไว้เป็นของเราเนี่ยคุณโยมไม่ใช่โอ้ตายแล้วจะกลับมานะเสานั้นของเรา ศาลานี้ของเราคำว่าของเราเมื่อไหร่เราก็เศร้านะคุณโยมนี่แต่เรื่องที่ว่าทำไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในทางศาสนาฉะนั้นการที่เรามีโอกาสได้เล่นภาวนาเราจะได้มีเวลาพิจารณาคุณโยม ว่าความเป็นเรานั้นหนาเนี่ยโอ้มัน ต้องงัดออกไปคุณโยมต้องเลือกออกไปต้องถอนความเป็นตัวตนออกไปนะนี่เราให้ฟังอ้าววันนี้ฝากไว้ในเรื่องของบุญส่งท้าย นะท่านท่านใดที่มีโอกาสนะร่วมด้วยช่วยกันก็ขวนขวายสร้างกุศลกันในการนี้ฝากไว้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้าก็ถมดินกันร้อยบาทเท่านั้นในแก้วมณี ก็สร้างวัดนะวัดป่าแก้วมณีกันนี้อ้าวเวลาหมดลงแล้วขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรมทุกคนทุกท่านเถิดอายุวัณโณสุขังพลังขอเจริญพร